สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพินเช่นเคยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ศูนย์รวมรถมือสองขนาดใหญ่นะคะ คัดเกรดคุณภาพของรถมาให้ลูกค้าแล้วนะคะ บอกเลยเราคัดคุณภาพเกรด A เท่านั้นนะคะ กับรถของเพชรยนต์นะคะ ใครสนใจนะคะ อยากจับจองเป็นเจ้าของอยากได้รถสักคันไปใช้งานนะคะ บอกเลยว่าที่นี่ เท่านั้น เพราะที่นี่ มองเห็นความสำคัญของลูกค้านะคะ เราอยากให้ลูกค้าได้รถที่สภาพใหม่ๆ พร้อมใช้งาน แล้วก็รถที่คัดเกรดคุณภาพดีๆ มาให้ลูกค้านะคะ ต้องที่นี่ที่เดียวที่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะเป็นเจ้า Toyota Sienta นะคะ เป็นรถ เอส ยู วี ขนาด กลางนะทุกคน เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ไฟ สวยใหม่กิ๊กๆแบบนี้ให้นะคะ พร้อมไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เป็นไฟ หน้า โปรเจคเตอร์ฮาโลเจนมาให้แล้วเรียบร้อย พร้อมล้อแม็กยางใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านคอนโซลสีดำ พร้อมติดฟิล์มใหม่ให้ด้วยนะคะ ดูแลดีมากๆเลยกับเจ้าของเดิมนะคะ คันนี้บอกเลยว่าต้องขอบคุณเจ้าของเดิมนะคะ เข้าศูนย์ไปทุกระยะด้วยหน้าจอ ทัชสกรีนจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอแสดงผลนะคะ ปุ่มพุชสตาร์ทที่วางแก้วมีมาให้นะคะ สะดวกสบายมากๆเลยกับเจ้าตัวนี้รถ เอส ยู วี นะคะ ใครกำลังมองหารถไปส่งลูกที่โรงเรียนนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับคุณแม่ๆนะ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะคะ ขับง่ายมากๆเลย พร้อมเบาะหนังตึงๆ ตัดด้วยสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ สวยๆ ตึงๆแบบนี้นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วต้องที่เพชรยนต์เท่านั้น เราคัดสรรคุณภาพรถเกรด A มาให้ลูกค้าใช้งานนะคะ วันนี้จะพามาดูเลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์ทุกๆครอบครัวนะคะ คันนี้กับ Toyota Sienta นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รอบด้านของรถนะคะ ยางยังใช้งานได้นะคะ สะอาดสะอ้านไม่มีรอยเปื้อนไม่มีรอยเปื้อนไม่มีรอยยุ่ยไม่มีรอยเปื่อยใดๆเลยนะคะ พร้อมเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดสียังสะอาดสะอ้านไม่มีการทำสีใดๆมานะคะ สนิมไม่มีให้เห็นเลยนะคะ บอกเลยว่า คันนี้สุดๆสวยมากๆเลยนะคะ พร้อมแอร์ คนขับนะคะ ด้านหน้าคนขับให้ด้วยนะคะ เย็นฉ่ำมากๆคันนี้พร้อมประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ เบาะหลังผู้โดยสารนั่งสบายนะคะ ภายในกว้างๆแล้วก็ ปิดแบบนี้เลย ปิดเปิดแบบ สไลด์ไฟฟ้านะคะ บอกเลยสวยมากๆเลยนะคะทุกคน อ่ะ มาดู มาดูด้านหลังนะคะ มาดูเบาะนะ สามารถพับเก็บได้ด้วยนะ คันนี้เดี๋ยวจะพาไป พับเบาะให้ดูนะคะ อ่า คันนี้ดูให้ดูรอบข้างให้ดูยางให้ดูน็อตก่อนนะคะ บอกเลย ใหม่กริบนะคะ ยังไม่มีการแกะไม่มีการแงะใดๆเลยนะคะ บอกเลย รถที่นี่จัดสรรคุณภาพเกรด A เกรดพรีเมียมให้ลูกค้าทุกคนนะคะ เราเห็นความสำคัญของลูกค้ามากๆเลยนะคะ พร้อมแอร์ผู้โดยสารนะคะ ดูแบบนี้ไปเลยเย็นฉ่ำๆแน่นอนนะคะ พร้อมจอ Android ข้างหลังให้เด็กๆดูได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเบื่อกันนะคะ โอ้ยคันนี้อยากได้มากๆเลยนะ เซลล์ก็อยากได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะ กริ้งกรังเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง สาม เนี่ย เบาะพับ ได้นะคะ เบาะพับแบบเราก็สามารถดึงเบาะนะคะ เล็กๆข้างหลังมาเป็นรถเจ็ดที่นั่งได้ด้วยนะคะ ใครอยาก จะไม่อยากพับเบาะขึ้นนะคะ ก็พับเบาะเก็บสัมภาระได้สบายๆเลยนะคะ คันนี้บอกเลย สวยมากๆเลยอะทุกคน พินยังอยากได้เลยนะคะ อย่าว่าแต่ลูกค้าอยากได้นะ เซลล์ก็อยากได้คันนี้แบบเหมาะกับผู้หญิงแม่ๆอย่างเรานะคะ รับส่งลูกไปโรงเรียนนะ แล้วก็สามารถพับเบาะเก็บได้ด้วยนะคะ สวยมากๆเลยอะ ถ้ามีคนถือกล้องให้นะ จะรีวิวให้นะคะ พับเบาะเก็บเบาะให้ดูแน่นอนนะคะ แต่วันนี้ขออนุญาตถือกล้องเองถ่ายเองก่อนนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยคันนี้ใครได้เป็นเจ้าของ ไม่ผิดหวังแน่นอน พร้อมไฟท้ายไม่มีเหลืองไม่มี ลายแตกงาใดๆเลย ที่เก็บสัมภาระกว้างๆนะคะ รถสะอาดสะอ้านใหม่ๆนะคะ น็อตเดิมๆนะคะ สีเดิมแท้รอบคันนะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ทำสีใดๆมานะคะ เล่มเรามีให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามกลางเข้ามาได้เลยกับข้อมูลรถคันนี้นะคะ เราไม่ห่วงนะคะ ใครอยากได้ข้อมูลรถคันนี้สามารถติดต่อพินเข้ามาได้เลยนะคะ หรือเข้ามาหาพินได้เลยที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ รถคันนี้นะ ผ่อนอยู่ประมาณสัก แปดไปเท่านะคะ ใครอยากซื้อสดก็จัดสดได้เลย ใครอยากจัดไฟแนนซ์ก็จัดไฟแนนซ์ได้เลย เรามีบริการไฟแนนซ์ส่ง เซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะทุกคน คันนี้ใหม่นะ ใหม่แล้วก็ใช้งานน้อยมากๆเลย เจ้าของเดิมดูแลมากดีมากๆเลยนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ ไม่มีหายเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะ คันนี้ อ่ะ มาดู อันนี้เป็นเบาะเล็กๆนะคะ สามารถเลื่อนออกมาแล้วก็ดึงพับเป็นเบาะนั่งได้เลยนะคะ อืม บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ ที่วางแก้วก็มีให้นะคะ คุณแม่ท่านไหนอยากได้รถไว้รับส่งลูกสักคัน หรือว่าอยากได้รถพาลูกไปเที่ยวไม่ต้องง้อแฟนไม่ต้องง้อคุณพ่อนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ ทะเบียนรถสวยด้วยนะคะ เก้าหนึ่งห้าแปด โอ้โห ได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ทุกคน ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อกริ๊งกลางเข้ามาหาพินได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง สาม นะคะ คันนี้นะคะบอกเลย ราคาเพียง สี่แสน นิดๆเท่านั้นเองนะคะ กับสีเดิมๆรอบคันสีเทาแบบนี้ไปด้วยนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้ใครสนใจนะคะ ติดต่อพินได้เลยที่เพชรยนต์นะคะ แล้วพบกับพินได้นะคะ ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ ทุกคน อยากได้คันนี้ไปใช้งาน หรือถ้าไม่อยากได้คันนี้ก็เรามีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยนะคะ มีทุกสีให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ เจ้าเซียนต้านะคะ จอดคู่กันเลยนะคะ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีเทา ชอบสีไหนสามารถเลือกแล้วก็จัดสรรให้ตัวเองได้เลยนะคะ มีบริการส่งไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือไม่เข้าใจอะไรตรงไหน ปิ๊งกลังเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หก สอง สาม พบกับพินได้ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า แล้วพบกับพินนะคะ สวัสดีค่ะ